สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการอัดจาระบีหัวเกียร์นะครับ ทีนี้ เอ่อหัวเกียร์ตัวนี้เวลาที่เราจะอัดเนี่ยมันก็อัดยากอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีกระบอกอัดจาระบีนะครับ วันนี้เราจะมาทำกระบอกอัดจาระบีแบบง่าย ๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ลูกสูบสูบที่ใช้สูบลมลูกโป่งนะครับ เราก็สามารถเอามาอัดจาระบีได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่น เราต้องมาดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงก่อนนะครับ ว่า ถ้าเราไม่ดัดแปลงเนี่ยมันอยู่ๆเอามาอัดเลยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดัดแปลงนะครับ ตัวนี้ทำเป็นกระบอกอัดจาระบีนะครับ ก่อนอื่นผมจะใช้ สว่านนะครับ อันนี้จะเป็นดอกสว่าน ขนาดเล็กนะครับ ดอกสว่านขนาดเล็กเราก็จะมาเจาะรูตรงนี้นะครับ นี่จะมาเจาะรูตรงนี้เพราะว่ารูตรงนี้มันเล็กนะครับ เราต้องใช้ตัวนี้ในการเจาะนะครับ เจาะให้มันเป็นรูใหญ่นะครับ เนี่ย ถ้าเราไม่เจาะเนี่ย เวลาที่เราอัดจาระบีเนี่ยจาระบีมันเข้าน้อยนะครับ ส่วน ตัวนี้มันจะมีลูกปืนกันกลับนะครับ มีลูกปืนกันกลับอยู่ ให้เราเอาลูกปืนตัวนี้ออกนะครับ ลูกปืนตัวนี้ออกไปเลย เนี่ยตัวนี้มีลูกปืนอยู่ให้เราแกะออกไปเลยนะครับ ตัวนี้มันเราไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้ นี่ มีลูกปืนอันน้อยๆอยู่นะครับ ถอดทิ้งไปเลย ถอดทิ้งไปแล้วทีนี้รูตัวนี้มันมันยังเล็กอยู่นะครับ รูมันเล็กอยู่ก็เราก็จะใช้สว่านในการเจาะนะครับ เจาะผ่านรูตัวนี้เจาะ นี่เจาะแบบนี้เลย เจาะเพื่อที่เราเอ่อจาระบีมันจะได้เข้าได้ถนัดถนัดนะครับ ถ้ารูมันเล็กเกินเนี่ยจาระบีมันจะเข้าไม่ค่อยดีนะครับ นี่มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ได้แบบนี้แล้วเราก็เอา ตัวเนี้ยสวมเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับง่ายๆนะครับดัดแปลงง่ายๆแค่นั้นเองที่เหลือก็ ส่วนตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลย นะครับ เราก็จะสามารถอัดจาระบีได้แล้วนะครับนี่แค่นี้เอง ทีนี้จาระบีเราใส่ยังไงนะครับจาระบีแล้วก็ นี่ใช้มือล้วงแล้วก็เอาจาระบียัดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ยัดเข้าไป ถ้าเราอยากอัดเยอะอัดน้อยแล้วก็กะปริมาณเอานะครับ ปกติผมก็จะใส่ประมาณเต็มกระบอกนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราอัด หัวเกียร์เนี่ยเราก็ อัดเข้าไปให้ให้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเต็มแล้วมันก็จะล้นออกมา ถ้ามันล้นออกมาก็คือพอนะครับ ถ้ามันยังอัดได้อยู่แล้วก็อัดได้นะครับ ยัดเสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้สวมเข้าไปนะครับ สวมเข้าไปแล้วเราก็บีบเห็นไหมครับ ปลืสนี่จาระบีไหลออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวเราไปอัดหัวเกียร์ของเครื่องตัดหญ้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มอีกนิดนึงเมื่อกี้เราบีบออกไปนะครับ หัวเกียร์เนี่ยถ้าเกิดว่ามันใช้ใช้งานมานานๆเนี่ยจาระบีมันจะเริ่มแห้งนะครับมันก็จะทำให้เครื่องเสียงดัง แล้วก็ต้องอัดจาระบีนะครับจาระบีหัวเกียร์ โอเคเดี๋ยวเรามา อัดจาระบีหัวเกียร์กันเลย อันนี้เป็นอันเก่าที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับทีนี้มันแตกแล้วนะครับมันแตกแล้ว ผมก็จะเปลี่ยนอันใหม่นะครับไปซื้อมาอะไร ยี่สิบบาทนะครับ แค่นี้เอง เดี๋ยวเราก็จะมาอัดจาระบีกันนะครับ อันนี้จะเป็นน็อตเบอร์สิบ น็อตเบอร์สิบ เรามาตะแคงดู เห็นไหมครับ นี่ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปเลย นี่มาดู เสียบเข้าไปเลยได้ คืออัดเข้าไปเลย ถ้าเกิดว่ามันเต็มปุ๊บเนี่ยมันจะล้นออกมานะครับถ้ามันไม่ล้นก็อัดเข้าไป อัดเข้าไปให้ให้เต็ม เห็นไหมครับมันเต็มแล้วมันก็จะล้นออกมานะครับนี่ ล้นออกมาแบบนี้เลย แบบนี้คือว่ามันเต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วแล้วก็พอ หมุนหมุนหมุนสักหน่อย แล้วก็ ขันน็อตเข้าไปนะครับหัวเกียร์ตัวนี้เราต้องอัดบ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานบ่อยแล้วก็อัดบ่อยนิดนึงนะครับ อย่าให้ อย่าให้ เฟืองอย่าให้น้ำมันอย่าให้ อย่าให้จาระบีแห้งแล้วกันถ้าจาระบีแห้งเนี่ยเฟืองเกียร์จะเสียหรือว่าลูกปืนจะเสียนะครับ ขันแน่นพอประมาณพอ นะครับคันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ วิธีการอัดจาระบีหัวเกียร์ก็มีประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นงาน DIY เลยนะครับสวัสดีครับ